ทุกคนวันนี้เราจะมาร้องเพลงเป็นผู้เพลงผู้สาวขาเลาะกันนะ ในเวอร์ชั่นภาษากลางกันนะก็ one two three ฉันแค่ผู้หญิงชอบเที่ยว ไม่ใช่ผู้หญิงชอบเรียน ไม่ได้ขยันหมั่นเพียรปากกาจะเขียนยังต้องยืมเพื่อน กระบงการบ้านไม่เคยมีข้อสอบจากบทไหนยังไม่รู้แต่ที่รู้ วันนี้พรุ่งนี้หรือเมื่อวานแล้วมีปาร์ตี้ที่ไหน เพียงแค่แอบมองสมเธอคิดไกลไกลหัวใจฉันนี่ก็ไม่ว่าง รู้เธอมีเขาฉันก็จะไม่ขอแข่งไม่อาจจะไปแย่งแต่ฉันขอ stand by รอดูอยู่นะถ้าหากว่าเธอ นั้นรักกันกับเขาเรื่องของสองเราจะเป็นไปได้ไหมไม่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ รีบเลิกกันได้ปะผู้หญิงชอบเที่ยวอยากเป็นคนของเธอ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยบ๊ายบาย